สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้ก็พบกันเช่นเคยนะครับกับแนวทางสี่ฮานอยนะครับพี่ๆเนาะก็อาจจะมีเสียงรบกวนต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าผมทำงานที่เอ้ยทำคลิปที่ทำงานนะครับตอนเช้าๆเนาะนะครับ ก็เมื่อวานนี้ท่านใดที่ติดตามนะฮานอยเนาะก็ยินดีด้วยนะครับพี่ๆก็ถือว่ามาทั้งถ้ารวมสายรูดด้วยสายเจาะด้วยมาทั้งสี่นอยเลยนะครับพี่ๆเนาะก็ยินดีด้วยนะครับ สำหรับแนวทางวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะ พาไปเลยนะครับพี่น้องไม่ได้สรุปกันนะครับพี่ๆเพราะว่าวันนี้รีบนะครับเนาะเวลามีน้อยนะครับ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ผมให้ไปที่ห้ากับแปดนะครับผม รูดที่ รูดที่ห้านะครับ ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แปดสาม แปดสี่ แปดเจ็ดสามตัวแปดห้าสามนะครับ ส่วนฮานอยปกติ ฮานอยปกติวันนี้ผมได้เลขสามกับเลขเจ็ด นะครับ รูดที่ รูดที่เจ็ดนะครับผมเมื่อวานนี้ไม่มาเนาะ สามห้า สามหก สามเก้า เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเก้านะครับสามตัวเจ็ด อืมจะให้สามเจ็ดห้าเนาะสามเจ็ดห้านะครับ นะครับผมตามนี้เลยนะครับฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติเนาะถ้าใดชื่นชอบแคปหน้าจอไว้เลยนะครับ ส่วนอีกหน้านะครับผมก็จะเป็นฮานอยนะครับ วี ไอ พี กับพัฒนานะครับพี่ๆ วี ไอ พี กับพัฒนานะครับ วี ไอ พี ผมให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับ รูดที่แปด แปดสาม แปดเจ็ด แปดเก้านะครับ สองสาม สองเจ็ด สองเก้า สามตัวสองแปดเจ็ดนะครับผม ส่วนฮานอยพัฒนานะครับ ฮานอยพัฒนาผมให้ไปที่เลขสามกับเลขเก้า รูดที่รูดที่เก้านะครับ เก้าสอง เก้าสี่ เก้าแปดนะครับ สามสอง สามสี่ สามแปดนะครับสามตัวสามเก้าแปดนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสี่ฮานอยของเราเนาะวันที่ สิบเอ็ด นะครับ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอให้พี่ๆทุกท่าน ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางขอให้โชคดีเฮงๆ ปังๆ นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ